ตั้งแต่กองทัพพม่าที่ยกมาตีเมืองนครลำปางและที่มาตีเมืองป่าซางเสียทีหนีไทยไปทั้งสองกองทัพดังที่ได้กล่าวมาแล้วในสงครามครั้งที่สามนั้น พระเจ้าประดุงยังไม่สิ้นเสียดายอาณาเขตล้านนาที่เคยแย่งเอามาเสียคิดมานะจะตีเอาเมืองเชียงใหม่คืนไปอีกจงได้ แต่ในระหว่างนั้นพระเจ้าประดุงต้องทำสงครามอยู่ทางอื่นจึงได้รอมาจนถึงปีมะเสงพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบ จึงให้เกณฑ์กองทัพยกมาอีกครั้งหนึ่ง ให้เนมโยกยอดินสีหสุระเป็นแม่ทัพใหญ่ยกมาจากเมืองอมรปุระเมื่อเดือนสิบสองขึ้นสิบค่ำมาตั้งประชุมทัพที่เมืองนายเกณฑ์ไทยใหญ่ในหัวเมืองประเทศราชเข้าสมทบรวมได้จำนวนพลทั้งสิ้น ห้าหมื่นห้าพัน คนแล้วจัดเป็นเจ็ดกองทัพให้เนมโยกยอคองเป็นนายทัพที่หนึ่ง เนมโยกยอคองนรธาเป็นนายทัพที่สองอุบากองเป็นนายทัพที่สาม เนมโยกยอดินสีหะเป็นนายทัพที่สี่แมงยีสิงกายาเป็นนายทัพที่ห้า แมงยีนนทกยอดินเป็นนายทัพที่หก เนมโยกยอดินสีหสุระเป็นแม่ทัพใหญ่คุมกองทัพที่เจ็ด จึงให้กองทัพที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ ยกตรงมาเมืองเชียงใหม่ด้วยในเวลานั้นพระยากาวิละไปตั้งอยู่ที่เมืองเชียงใหม่แล้ว ส่วนกองทัพที่ห้าให้ยกอ้อมลงมาทางเมืองปั่น กองทัพที่หก ให้ยกมาทางเมืองริน ตรวจหาเสบียงอาหารรวบรวมมาบรรจบกันที่เมืองเชียงใหม่แล้วแม่ทัพใหญ่ก็ยกตามเข้ามา ครั้นกองทัพพม่ายกมาถึงเมืองเชียงใหม่เห็นพระยากาวิละเตรียมป้องกันเมืองไว้โดยสามารถก็เข้าตั้งค่ายล้อมเมืองไว้สามชั้นประสงค์จะทำการแรมปีตีเอาเมืองเชียงใหม่ให้จงได้ แล้วให้เนมโยกยอของคุมกำลังหนึ่งหมื่นมาตั้งที่เมืองป่าซางแห่งหนึ่ง ให้กองทัพอีกหนึ่งหมื่นใครจะเป็นนายทัพมาหาปรากฏไม่โดยมาตั้งรักษาเมืองลำพูนอีกแห่งหนึ่งคอยสกัดทางมิให้กองทัพกรุงเทพมหานครยกขึ้นไปช่วยเมืองเชียงใหม่ได้ ฝ่ายกรุงเทพมหานครได้ทรงทราบว่าพม่ายกทัพใหญ่มาตีเมืองเชียงใหม่และครั้งนั้นเจ้าอนุเป็นอุปราชเมืองเวียงจันทร์รับอาสายกกองทัพกรุงศรีสัตนาคณหุตจำนวนพลสองหมื่นมาช่วยรบพม่า จึงโปรดให้เกณฑ์กองทัพในกรุงเทพมหานครและหัวเมืองจำนวนพลสองหมื่นคนยกไปสมทบกับกองทัพเมืองเวียงจันทร์ให้สมเด็จพระอนุชาธิราชกรมพระราชวังบวรเสด็จเป็นจอมพลไปทรงบัญชาการศึก ให้กรมพระราชวังหลังเจ้าฟ้ากรมหลวงจักรเจษฎา เจ้าฟ้ากรมหลวงเทพหริรักษ์และพญายมราชตามเสด็จไปด้วย ส่วนข้างฝ่ายวังหน้า กรมขุนสุนทรภูเบศรกับลูกเธอของกรมพระราชวังบวรที่เจริญพระชนมายุแรกจะไปทำสงครามได้ คือพระองค์เจ้าลำดวน พระองค์เจ้าอินทปัตก็ได้เสด็จด้วยรวมเป็นสามพระองค์ทั้งข้าราชการวังหน้าก็ไปตามเสด็จโดยมาก กรมพระราชวังบวรเสด็จขึ้นไปตั้งชุมนุมพลที่เมืองเถินให้พญานครสวรรค์คุมพลสามพันรีบขึ้นไปสืบราชการที่เมืองนครลำปางก่อนครั้นได้ทรงทราบกระบวนทัพพม่าที่ตั้งอยู่ที่เมืองเชียงใหม่แล้วจึงดำรัสสั่งให้เจ้ากรมหลวงเทพหริรักษ์กับพระยายมราชคุมกองทัพหัวเมืองจำนวนพล แปดพัน ยกขึ้นไปรักษาเมืองนครลำปางไว้เป็นที่มั่นอย่าให้พม่าลงไปตีได้ก่อนกองทัพไทยขึ้นไปถึงพร้อมกันแล้วให้กรมขุนสุนทรภูเบศรกับพระยากลาโหมราชเสนาคุมกองทัพฝ่ายพระราชวังบวรจำนวน แปดพัน คนกับกองทัพหัวเมืองสมทบอีก สองพัน คนรวมเป็น หนึ่งหมื่น คนยกตามขึ้นไปแล้วให้กรมพระราชวังหลังกับเจ้าฟ้ากรมหลวงจักรเจษฎายกตามไปเป็นกำลังหนุนสำหรับจัดส่งเสบียงอาหารและเครื่องสัตตาวุธยุทธภัณฑ์ส่งตามขึ้นไป ครั้นกองทัพไปถึงเมืองนครลำปางพร้อมกันแล้วจึงกะการที่จะไปตีกองทัพพม่าซึ่งมาตั้งรับอยู่ที่เมืองลำพูนเป็นทำนองประชันกันในระหว่างกองทัพวังหลวงกับวังหน้า เจ้าฟ้ากรมหลวงเทพหริรักษ์กับพระยายมราชคุมกองทัพหลวงยกไปก่อนไปตั้งค่ายมั่นอยู่ที่ห้วยแม่ทา กรมขุนสุนทรภูเบศรกับพระยากลาโหมราชเสนาคุมกองทัพวังหน้าสมทบกับกองทัพพญานครสวรรค์ยกตามไปตั้งที่ห้วยแม่สายสืบได้ความว่ากองทัพพม่าที่มาตั้งอยู่ที่เมืองลำพูนกำลังพลประมาณ แปดพัน ตั้งค่ายรายรักษาอยู่ข้างนอกเมืองพวกหนึ่งอีกพวกหนึ่งที่เป็นกองหนุนตั้งอยู่ในเมืองลำพูน ฝ่ายกองทัพไทยจึงปรึกษากันให้จัดกองทัพที่จะยกเข้าตีค่ายพม่าเป็นสองกองจำนวนพลกองละ ห้าพัน เท่ากัน กองทัพวังหลังเจ้าฟ้ากรมหลวงเทพหริรักษ์ให้ปลัดกรมเป็นผู้นำทัพ ให้กองทัพเมืองสวรรคโลกเมืองสุโขทัยและเมืองพิจิตรเมืองพิชัยเป็นกองหน้ากองทัพเมืองนครราชสีมาเป็นกองหลวง ส่วนกองทัพวังหน้ากรมขุนสุนทรภูเบศรให้พระยากลาโหมราชเสนาเป็นผู้นำทัพพระยานครสวรรค์เป็นกองอิสระนำหน้าพระยาพิชัยบุรินทราพระยาไกรโกษาเป็นกองหนุนพระยานครสวรรค์แล้วถึงพระไตรภพเป็นกองหน้าของพระยากลาโหมราชเสนา พระยาทศโยธาเป็นปีกขวาพระยาเสนาธิเบศรเป็นปีกซ้ายพระยาโยธีเป็นกองหลังพระยาสุนทรพิทักษ์กับพระยารานุกิจมนตรีพระยาบำเลอพิทักษ์เป็นกองหนุน ทั้งสองทัพยกเข้าตีค่ายพม่าพร้อมกันโดยสู้รบกันเป็นสามารถ ไทยยิงนายทัพพม่าตายพม่าต้านทานไม่ได้ก็ทิ้งค่ายหนีกลับเข้าไปรักษาอยู่แต่ในเมืองลำพูน ครั้นกองทัพไทยตีได้ค่ายพม่าข้างนอกเมืองลำพูนหมดแล้วจึงเข้าตั้งค่ายล้อมเมืองไว้ กองทัพวังหลวงตั้งล้อมข้างด้านใต้ กองทัพวังหน้าจำนวนพลมากกว่าวังหลวงตั้งล้อมข้างด้านตะวันตกเฉียงเหนืออันเป็นทางกองทัพพม่าที่ตั้งอยู่เมืองป่าซางจะยกมาช่วยเมืองลำพูน โดยในพงศาวดารพม่ากล่าวว่าแม่ทัพพม่าที่ตั้งล้อมเมืองเชียงใหม่ทราบว่าไม่มีกองทัพไทยยกไปทางเมืองลียกไปแต่ทางเมืองนครลำปางทางเดียวจึงให้กองทัพพม่าที่ตั้งอยู่ที่เมืองป่าซางยกมาช่วยเมืองลำพูนกองทัพวังหน้าก็ตีแตกยับเยินไปแล้วกองทัพไทยจึงพร้อมกันเข้าระดมตีเมืองลำพูนเป็นสามารถรบกันอยู่เจ็ดวันถึงเดือนห้าขึ้นสามค่ำปีมะเมียพุทธศักราชสองพันสามร้อยสี่สิบเอ็ดเพลาบ่ายสี่นาฬิกา กองทัพไทยเข้าเมืองลำพูนได้ฆ่าฟันพม่าล้มตายเป็นอันมากที่เหลือก็พากันแตกหนีกลับไปยังค่ายพม่าที่ล้อมเมืองเชียงใหม่ กองทัพไทยได้เมืองลำพูนแล้วเสบียงอาหารหมดลงต้องรอจนโคต่างบรรทุกข้าวสาร สามพัน ถังซึ่งกรมพระราชวังหลังจัดส่งตามขึ้นไปถึงจึงยกตามพม่าขึ้นไปเมืองเชียงใหม่ทั้งสองทัพ โดยในพงศาวดารพม่ากล่าวว่าแม่ทัพพม่าที่ล้อมเมืองเชียงใหม่แต่งกองทัพมาคอยซุ่มดักไทยในทางที่จะยกไปเมืองเชียงใหม่กองหนึ่งแต่กองทัพไทยนั้นได้อ้อมไปทางใต้โดยในเพลงยาวของพระยาสุนทรพิทักษ์ได้กล่าวว่าพม่าทำนบปิดลำน้ำพิงเก่าไขน้ำให้ไปเดินทางลำน้ำพิงใหม่ประสงค์จะให้กองทัพไทยที่เมืองลำพูนกันดารน้ำคงเป็นด้วยเหตุนี้จึงเดินทัพหลีกลงมาหาทางน้ำด้านใต้ กองทัพกรมพระราชวังหลังและเจ้าฟ้ากรมหลวงจักรเจษฎาตามขึ้นไปทันในตอนนี้ทางกองทัพเจ้าอนุเวียงจันทร์ก็มาถึงพร้อมกันที่เมืองเชียงใหม่กองทัพไทยมีกำลังพลรวมกัน สี่หมื่น คนจึงพร้อมกันเข้าระดมตีค่ายพม่าที่ล้อมเมืองเชียงใหม่เมื่อวันเสาร์เดือนห้าขึ้นสิบห้าค่ำ กองทัพเจ้าฟ้ากรมหลวงเทพหริรักษ์เข้าตีด้านตะวันตก กองทัพกรมหลวงขุนสุนทรภูเบศรเข้าตีทางด้านแม่น้ำพิง กองทัพเจ้าอนุเวียงจันทร์เข้าตีทางด้านห้วยแม่ข่า กองทัพกรมพระราชวังหลังและเจ้าฟ้ากรมหลวงจักรเจษฎาเข้าตีทางด้านวังตาล พระยากาวิละก็ยกกองทัพตีพม่าออกมาจากเมืองเชียงใหม่อีกทางหนึ่งได้รบพุ่งกันเป็นสามารถ ในวันเดียวกันพม่าก็แตกพ่ายยับเยิน เนมโยกยอดินศรีหสุระนายทัพพม่าตายในที่รบคนหนึ่งอุบากองนายทัพพม่ายกทัพจะมาตีโอบหลังไทยไทยจึงจับได้อีกคนหนึ่งพม่าถูกไทยฆ่าฟันล้มตายเป็นอันมากทั้งเครื่องสัตราวุธและช้างม้าพาหนะ ไทยก็ได้ไว้เกือบหมด ส่วนพม่าที่เหลือตายก็พากันหนีกลับไปเมืองเชียงแสนครั้นพระเจ้าประดุงทราบว่าตีเมืองเชียงใหม่ไม่สำเร็จก็ให้มีตราให้หากองทัพไปเมืองพม่าฝ่ายกองทัพไทยมีชัยชนะข้าศึกแล้วกรมพระราชวังบวรก็เสด็จยกทัพกลับคืนมายังพระนคร